สวัสดีค่ะ เรามาพบเจอกันอีกแล้วค่ะ คุณแม่จ๋านะคะ ที่ช่องแม่บีเอนจอยค่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่น้องแก้วรีวิวสินค้านะแม่นะ อี พี หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ งานผ้าสลาฟแล้วค่ะแม่ อก ห้าสิบ งานปักสวยๆกันเลยแม่เดี๋ยวลูกจะให้ดู บอกเลยว่ารุ่นนี้สวยจริง ใส่สบายด้วยแขนจะอยู่ที่ประมาณข้อศอกนะคะ ส่วนความยาว ยี่สิบแปด ทำผ่าข้างให้เรียบร้อยนะคะ คุมสะโพกกันไปเลยค่ะ ราคา สองร้อยเก้า บาทเท่านั้นค่ะแม่ปักสวยๆ ปักเก๋ๆแบบนี้เลยค่ะแม่จ๋าตัวนี้ปักนะ ไม่ใช่งานสกรีนค่ะ ทรงคอจะเป็นงานทรงคอกลมปากใส่แล้วคอไม่ตันแน่นอนค่ะแม่ ราคาแค่ สองร้อยเก้า บาทแม่ เอฟไปใส่สวยๆเถอะค่ะนะคะ สีแรกเลยค่ะแม่จ๋าตัวนี้สีส้ม แจ้งกับน้องแอดมินได้เลยนะแม่นะสีส้มค่ะแม่นี่สวยเทียบกับงานกางเกงนะคะ วันนี้ลูกใส่งานกางเกงขาม้าให้ดูเนาะแม่เนาะ skinny ฮานาโกะขาม้าขาบานกางเกงยีนสามารถใส่ match คู่กับงานเสื้อตัวนี้ได้หมดเลยค่ะแม่ ตัวนี้สีส้มค่ะ ต่อด้วยเลยนะจ๊ะแม่จ๋าจะมีสีแดงแดงเนี่ย เหมาะกับแม่แม่ท่านไหนที่ชอบสีที่แบบ แรงๆสีที่แบบสว่างสดใสนะคะ แม่จ๋าตัวนี้สีแดงค่ะ นี่เลยสวยเก๋น่ารักนะคะ แม่จ๋าสีแดง ต่อด้วยเลยค่ะ คุณแม่จ๋าจะมีสีกะปิ ขออนุญาตเรียกสีนี้ว่ากะปินะแม่นะจะม่วงก็ไม่ม่วงชมพูก็ไม่ชมพูค่ะแม่ดู แต่ตัวนี้เนื้อผ้าของเขาเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วเนอะไม่ใช่งานผ้ายับคุณแม่ไม่ต้องพยายามรีดให้มันเรียบ เพราะว่าเนื้อผ้าถ้าเป็นงานสลาฟอะค่ะแม่เขาจะเป็นเนื้อผ้ามีความเป็นคลื่นแบบนี้อยู่แล้วค่ะแม่ ตัวนี้สีกะปิ สีกะปิก็สวยนะแม่เหมาะกับทุกเฉดสีผิวเลย ต่อด้วยเลยนะจ๊ะแม่จ๋าตัวที่ลูกใส่ตัวนี้ขออนุญาตเรียกว่าทะเลแล้วกันแม่ จะเขียวก็ไม่เขียว จะฟ้าก็ไม่ฟ้าค่ะแม่ สีทะเลกันไปเลยนะคะ สีใส่แล้วสวยนะแม่นะ สีทะเลถ้ารับแจ้งกับน้องแอดมินได้เลยค่ะ ต่อด้วยนะคะ ตัวนี้สีม่วง จะออกเป็นโทนแบบม่วงเข้ม นี่เลยนะคะ แม่จ๋าขอเรียกว่าสีม่วงนะแม่ สีม่วงก็สวยแม่ ใส่ทำงานใส่ออกงานได้หมดทุกโอกาสเวลาเลยค่ะ แล้วก็เฉดสีผิวไหนก็สามารถใส่สีนี้ได้ ทั้งหมดที่ลูกมีให้กับวันอาวันนี้นะแม่นะ อี พี หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ จะมีด้วยกันทั้งหมด ห้า สีด้วยกันค่ะแม่ แม่แม่อยากได้สีไหนอยากได้สีอะไร แจ้งกับน้องแอดมินได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ค่ะ Line แอดนะคะ แม่ขาอยู่ตรงนี้แล้ว ยกหูโทรศัพท์ขึ้นมาค่ะแม่ สั่งกับน้องแอดมินว่าแม่สนใจสินค้าที่น้องแก้วรีวิว อี พี หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ แล้วตามด้วยสี ส้มแดงกะปิ ทะเลหรือว่าม่วง แต่ถ้าแม่อยู่ Line แอดนะคะ อันนี้จะเป็นอะไรที่ง่ายมากนะคะ แคปหน้าจอค่ะแม่ หรือว่าพิมพ์หรือว่ากดเข้าไปก็ได้เนาะแม่เนาะว่าแม่สนใจ อี พี นี้สีนี้แบบนี้ค่ะแม่จ๋านะคะ สวยทุกสีงานดีทุกตัวสำหรับช่องแม่บีเอนจอยนะคะ มีเสิร์ฟสินค้าให้กับคุณแม่ในทุกๆวัน ไม่ว่าจะเป็นการลงคลิป ไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดนะคะแม่จ๋าเรามีไลฟ์สดสามเวลาเลยนะ <coughs> คือเช้าแปดโมงเช้าค่ะ เที่ยงก็คือเที่ยงตรง แล้วไลฟ์เย็นนะคะ แม่จ๋าก็จะมีเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ของทุกๆวันค่ะแม่นะคะ ยังไงฝากติดตามด้วยช่องแม่บี Enjoy นะคะ เราเสิร์ฟความสวยแล้วก็เราเสิร์ฟงานสินค้าดีๆ ราคาพิเศษให้กับคุณแม่แน่นอนค่ะ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะแม่นะสำหรับ อี พี นี้ลูกต้องขอกราบลาไปก่อนค่ะ คุณแม่จ๋าสวัสดีจ้า